ปอบยายคำหอม สมัยที่ผมยังเป็นเด็ก อายุราว 11 หรือ 12 ขวบ ยุคนั้นมีครอบครัวในละแวกบ้านหลายครอบครัว ที่มีคนในบ้านเป็นทหาร และต้องถูกส่งไปรบในสงครามเกาหลี หนึ่งในนั้นคือครอบครัวของเพื่อนร่วมชั้นผม พ่อของเขาเป็นทหาร ผมเคยเจอเขาแค่ครั้งเดียว ตอนผมเรียนอยู่ป.5 แต่พอไปบ้านเพื่อนอีกครั้ง ตอนป.6 พ่อของเขากลายเป็นโกศอัฐิเล็กๆ ตั้งอยู่บนหิ้งพระ เพื่อนบอกเสียงเรียบ พ่อไปรบแล้วเสียชีวิต และยังมีอีกครอบครัวหนึ่ง ผมไม่รู้เรื่องในตอนนั้น เพราะยังเป็นเด็ก แต่โตมาถึงได้ฟังจากญาติๆ ครอบครัวนั้น คนในหมู่บ้านเรียกว่า บ้านยายคำหอม ยายคำหอม ตอนนั้นอายุราว 50 ปี มีลูกผู้หญิงสองคน ลูกชายอีกหนึ่ง สามีเป็นทหาร อายุน้อยกว่าถึง 10 ปี สมัยสาวๆ ยายเคยมีสามีมาแล้วสามคน และแต่ละคนก็เสียชีวิตก่อนวัยอันควรทั้งนั้น ทำให้ชาวบ้านลือกันว่า ยายคำหอมกินผัว พอแต่งกับสามีทหารคนล่าสุด อยู่กันมานานจนมีลูกด้วยกันสองคน ข่าวลือก็ซาลง จนกระทั่งสามีถูกส่งไปรบที่เกาหลีและเสียชีวิต ข่าวลือกลับมาหนักกว่าเดิม บางคนลือว่า บ้านนี้เป็นปอบทั้งบ้าน จนแม้แต่ตอนแม่ยายคำหอมเสียชีวิต ผู้ชายในหมู่บ้านยังไม่กล้าไปงานศพเลย แล้วเรื่องร้ายก็ยังตามมา ลูกสาวคนโตผูกคอตาย อีกคนหนีตามผู้ชายไป ส่วนลูกชายกลายเป็นบ้า เร่ร่อน ไม่มีใครเหลียวแล จากนั้นโรคห่าก็ระบาด ไก่ เป็ด ล้มตายเกือบหมดหมู่บ้าน และมีคนลือว่า เห็นยายคำหอมนั่งกินไก่เป็นๆ เลือดเต็มปาก ไม่นาน เด็กๆในหมู่บ้าน ก็เริ่มตายต่อเนื่อง ศาลาวัดไม่เคยว่างจากงานศพ ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกัน บางคนเอาโคลนปาใส่บ้าน บางคนด่า สาปแช่ง แล้วบ้านหลังนั้นก็กลายเป็นบ้านร้าง ยายคำหอม หายตัวไป เวลาผ่านไป ผมอายุ 18 เรื่องยายคำหอมสำหรับเด็กรุ่นผม ไม่มีใครพูดถึงแล้ว วันหนึ่ง เพื่อนผมได้กล้องถ่ายรูปใหม่ พวกเราห้าคนปั่นจักรยานไปถ่ายรูปเล่น จนเย็นเพื่อนเจ้าของนาชวนกลับทางลัด ผ่านวัดป่า บรรยากาศในวัดวังเวง ต้นไม้ใหญ่สูง จนต้องแหงนคอมอง เสียงจักจั่นดังระงม ยิ่งปั่นเข้าไป แสงยิ่งมืดลง จนถึงทางแคบ แค่จักรยานผ่านได้ สองข้างเป็นป่ากก เงียบ ผมปั่นอยู่ท้ายสุด ขนลุกวาบ วาบ ไม่นานเพื่อนผู้หญิงหยุด เพราะโซ่จักรยานตก พวกเราพยายามซ่อมแต่ไม่สำเร็จ ต้องจูงต่อ ระหว่างนั้น เพื่อนอีกคนเก็บลูกจันทน์สีเหลือง กลิ่นหอม หวาน ปนฝาด แล้วเพื่อนผู้ชายเจ้าของกล้องชี้ให้ดูแสงไฟจากกระท่อมในป่า พอเดินเข้าใกล้ แสงนั้นก็ดับ มีเพียงเสียง กึก กึก คล้ายเสียงอะไรกระแทกพื้นในความมืด เราขึ้นไปบนกระท่อม พบว่ามันว่างเปล่า มีแต่ของเก่า เตาถ่าน กับข้าวของผุพัง ในห้องหนึ่ง เราพบลูกแมวดำยังไม่ลืมตา เพื่อนผมตัดสินใจเอาไปเลี้ยง พอออกจากป่า พวกผู้หญิงหนีไปหมดแล้ว ทิ้งจักรยานไว้สามคัน วันรุ่งขึ้น เพื่อนผู้หญิงเล่าว่า ในกระท่อม พวกเธอเห็นหน้าผู้หญิงแก่ซีดเผือด คลานออกมาจากช่องประตู 3 วันต่อมา เพื่อนเจ้าของกล้องเสียชีวิต กลางดึกวันหนึ่ง พ่อผมบอกว่า เห็นยายแก่ผมรุงรัง นั่งเล่นอยู่กับกล่องแมว แล้วแมวก็หายไป หลังจากนั้น พ่อเริ่มป่วย หมอพื้นบ้านถามว่า ก่อนป่วยไปทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่า พ่อเล่าว่า เคยด่ายายบ้าคนหนึ่ง ที่ขโมยเข้าบ้าน ลักษณะตรงกับที่หมอพื้นบ้านบอกว่า ปอบยายคำหอม ผมเล่าเส้นทางที่ไปเก็บแมว ชาวบ้านที่ฟังพูดตรงกันว่า นั่นแหละ บ้านยายคำหอม